สวัสดีค่ะ มาพบกับ Channel Amazing YingThai นะคะ ตอนนี้หมวยอยู่ที่ ตลาดหัวมุมตรง เลียบทางด่วนรามอินทรานะคะ ก็ เราจะมาเดินหาของกิน เขาบอกว่าที่เนี่ยมีของกิน มันอารมณ์เหมือนสตรีทฟู้ดอะค่ะ ของกินอร่อยๆเยอะ แล้วเดี๋ยวหมวยกับพี่อุ้ยก็จะไปดูที่นี่ที่จอดรถกว้างขวางมากๆ คือแบบเยอะมาก แล้วเขาบอกว่าเปิดทุกวัน ตอนนี้เราอยู่ที่ลานจอดรถ เดี๋ยวกำลังจะเดินเข้าไปตลาด เดี๋ยวไปดูกันค่ะว่าข้างในมีอะไรบ้าง เนี่ยค่ะ ก็เดินลัดเลาะ ทางเข้าตลาดหัวมุมเห็นป้ายไหมคะ ก็ เข้าใจว่าเรามาถึงเร็วร้านน่ากำลังทยอยเปิด เดี๋ยวไปดูก่อนว่ามีอะไรน่าสนใจบ้าง และเดี๋ยวเราสองคนจะมาเล่าว่า งานสายไอทีต่อนะคะ ที่หมวยเคยบอกว่าเดี๋ยวหมวยจะมาเล่าทุกๆครั้งพยายามจะสอดแทรกเข้าไปแล้วเจอกันค่ะ
หมวยเอาอะไรเอาไหม บะหมี่ไหม
บ้านอื่นขายยังคะ20 นาที พี่อุ้ยกินไหม ต้องช่วยกินหน่อยกินไม่หมดผสมกันได้ไหม
งั้นเดี๋ยว หมวยงั้นเดี๋ยวค่อยมาซื้อละ
เอองั้นเดี๋ยวมาใหม่ดีกว่าเราเขาเสร็จก่อน
นี่เดินเข้าไปทางนู้น
หนูว่าหนูอะต้องได้ของอะไรสักอย่างแน่เลยพี่ ถ้าทางหนูจะไม่รอด อันนี้อะไรอ่ะ
กอฟเฟิล
น่าสนใจ เป็นวาฟเฟิลขุนนางอ่ะมันดูแบบ กินไหม
ก็ถึงบอกว่าอย่าเพิ่งซื้อ ให้เดินดูก่อน <laughs> ดูแล้วไม่น่าจะรอดเนี่ยมีแต่ของน่ากินทั้งนั้นเลยเนี่ย
โอ้ยกลิ่นขนมจีนอ่ะเตะจมูกมากเลยอ่ะ แต่เราก็กินอะไรมาเยอะแล้วนะพี่อุ้ยทำไมเรายังรู้สึกว่าเรา
นิดเดียวเองกินมาหน่อยเดียวเอง
งั้นเดี๋ยวเราเดินรอบนึงก่อนละกันแล้วเดี๋ยวค่อยกลับมาหาซื้อของกิน
อ่า
ทุกคนมันดีมากอ่ะ
เฮ้ยมีที่นั่งเจ๋งว่ะเหมือนอยู่หัวหินเลยเออ
เออซื้อมานั่งกินได้นะเนี่ย
เออ
จริงๆนั่งตรงนี้ดีกว่านั่งในร้านรู้สึกว่าอากาศมันถ่ายเทมากกว่า
เออโปร่งใช่
ก็ซื้อถ่ายรูป อะ
เออ <laughs> โหร้านเยอะมาก
เออแต่หนูว่าเขาน่าจะเปิดสักแบบนี่เราอยู่ประมาณจะ6 โมงแล้วหนูว่าสัก6:30อ่ะน่าจะเต็มเนี่ยเขาเพิ่งทยอยเปิด ร้อนๆเลย พี่อุ้ยหมวยอยากกินของหวาน พี่กุ้งยกกระทะมันเป็นยังไงวะพี่ไปดูดีกว่า มีคนละครึ่งด้วยอ่ะ
เออ
ไปเดินวนหนึ่งรอบเพราะว่ายังมีฝั่งนู้นอีก
โอเค
700ได้ไหม เพราะพี่มาครั้งแรก
หมวยหันมาดิ เสร็จแล้วหนึ่ง
สี่ <laughs> โดนไปสองตัวแน่นอน ยังไม่ได้ของกินเลยช็อปอีกแล้ว หมวยนี่พี่อุ้ยบอกว่าหมวยติดช็อปอันดับหนึ่งเลยอะทุกคนไปแหละ อาหารร้านก๋วยเตี๋ยวปากหม้อ
เดินไปดูตรงเขาทำไหม
เออเดินไปดูเขาทำ มีไส้อะไรบ้างอะคะ
มันมีตามนี้เลย
ตามนี้ แล้วอันนี้ก็ไปใส่น้ำก๋วยเตี๋ยวใช่ไหมอะ
ใช่ครับมันจะกินเหมือน แทนเส้นนะครับมันจะเป็นเหมือนก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็กเส้นใหญ่ใช่แต่มันจะไม่มีเส้นมันเป็นตัวแทน
เหมือนแทนเส้นก๋วยเตี๋ยวใช่ไหม อ่า อ๋อ แล้วมันก็จะมีแบบพวกหมู อะไรอย่างนี้ไหมมันเป็นก๋วยเตี๋ยว หรือมันเป็นมองเหมือนมันเป็นเกี๊ยว
ในน้ำซุปมันก็จะมีในลูกชิ้นที่เขาใส่เนี่ยครับ
อ๋อก็คือหน้าตามนี้
จะ
ชามเท่าไหร่อะคะ
ชุดละ60ครับ
60น่าสนใจเหมือนกันนะ
ก็ต้องไปนั่งตรงโน้นน่ะแล้วค่อยสั่งเขานะเห็นนะตรงนั้นก็มีคนทำนะ
เออเดี๋ยวไป ลองชิมสักชามไหม นั่งได้ นั่งได้ใช่ไหม เอานี้ไหม
ไป
แล้วหกตัวครับ
หกตัว
แล้วเพิ่มเป็น10 ตัว20
หกตัวก็ เอาผัก
ร้าน ร้านมา
ผักนี้ได้ไหม เอาชามที่ผักเอา ห้าผักหมู อันนี้บ้าบิ่นมา มีสองสีกินตู้ตู้เลยเนี่ยกินไม่หยุดเลย
อืม
40 บาท
นี่อันนี้ได้แล้วนะคะ เป็นก๋วยเตี๋ยวปากหม้อมหาอะไรวะพนมสารคาม
มีหกไส้
เออของฉะเชิงเทรา
มีแบบ ผัก หมูไส้หวาน
อืม
ข้าวโพด ถั่วงอกแล้วก็เห็ดหูหนูขาว
แล้วก็น้ำซุปเล้ง
แล้วก็จะมีน้ำซุปมีให้เลือกหลากหลาย แต่ว่านี้เลือกเป็น น้ำซุปเล้ง พี่อุ้ยชิมดิหมวยกินขนมอยู่ หมวยแม่งกินของหวานก่อนของคาวนี่ผิดสูตรไหมวะเนี่ย
เอา
ไม่เลือกแต่กินของหวานนั่นแหละ อร่อยนะ บ้าบิ่น
นี่นะคะไส้กุ้ยช่าย
ของหวานให้นึกถึงหน้าหมวย ของอร่อยนึกถึงหน้าพี่อุ้ย
ใช่แล้วก็นี่นะน้ำซุปแล้วก็ใส่
ตอนนี้อยู่ที่ตลาดหัวมุมตรงเลียบทางด่วนนะ
ซุปใส่มันนี้นะ นะโอ้ยร้อนนะเนี่ย
อ่ะพี่อุ้ยชิมดิ พี่ก็เป่าก่อนนะ เดี๋ยวปากพอง อร่อยไหม น้ำซุปโอเคไหม
โอเค ดีงาม อร่อย
ให้ตุ้ยกินไปก่อน ทุกคนจำได้ไหมคะว่าคลิปก่อนอ่ะหมวยเคยบอกว่า หมวยมาเล่าให้ฟังเรื่องเกี่ยวกับ role PM เนอะผู้บริหารโครงการ role ที่เกี่ยวกับSolution Architect หรือ Solution Lead ก็ เป็นผู้ที่ควบคุม การดำเนินการขั้นตอนในการแต่ละการผลิตเนอะว่าควรจะ ลายผลิตเป็นแบบไหน กับอีกอันนึงคือ role SDM คือ Service Solution Delivery Manager หรือ Management เนี่ยนะ ก็คือเอา role ผู้บริหารโครงการกับ Solution Architect รวมกันอยู่ในคนคนเดียวกันแบบใช้คุ้มประมาณนั้น ก็มี feedback มาถามอะไรอย่างเงี้ย จริงๆอ่ะ3 role เนี้ย ถ้ามีประสบการณ์ดีประสบการณ์แบบเยอะนะ แล้วก็professional จริงๆรายได้เนี่ย ตัวเลข6หลักนะคะ บอกเลย
หกหลักนี้มันเท่าไหร่วะ
อุ้ยพี่เขาคิดเองก็ได้
<laughs> โอ้
เยอะมาก เยอะมากจริง เยอะมากนะคะ
อยากจะเปลี่ยนงานเลยทีเดียว
เออ รายได้จริงๆแต่เขาก็อยู่ความกดดันนะเขาต้องบริหารโครงการให้เสร็จทันเวลากับจำนวนเงิน budget ที่ถูกกำหนดไว้ วันนี้จะมาพูดถึง role อะไรต่อ วันนี้ก็จะมาพูดถึงสองตำแหน่ง ตำแหน่งแรกก็คือ business สองหรือสามสามเลยดีกว่านะพี่
BA อืม
สามตำแหน่ง ตำแหน่งแรกคือ business analyst ก็คือคนที่ดูเกี่ยวกับ requirement เดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง ตำแหน่งที่สองคือ SA คือ system analyst ก็คือพวกที่ต้องออกแบบดีไซน์ ตำแหน่งที่สามคือ tester คือการที่เราจะเอาชิ้นงานหรือระบบขึ้นน่ะจะต้องมีคน test เพื่อให้ได้คุณภาพก่อนขึ้น เดี๋ยวหมวยจะเล่า role แรกก่อน role แรกคือ business analyst เนี่ยก็คือหมวยขอเรียกย่อๆว่า BA นะ หมขอกินไปด้วยนะทุกคนคงไหมนะ
เงินดีไหมเงินดีไหมเอาเงินก่อนจะได้ตาโต
เอาเงินก่อน เดี๋ยวขอออกตัวก่อนนะเดี๋ยวคนหาว่าเราเป็น HR หมวยไม่ได้ทำ HR นะ
อืม
แต่อันเนี้ยมันเป็น salary rate ที่ ทุกคนสามารถหาได้ในท้องตลาดนะ BA เนี่ยเงินก็อยู่ประมาณ หลักหมื่นหมื่นนี่หมายถึงว่าตัวเลข5หลัก ตัวเลข5หลักจะอยู่ในช่วงไหน
ขึ้นอยู่กับประสบการณ์
ที่อยู่ประสบการณ์ถ้าประสบการณ์เยอะคุณมีสิทธิ์ตั้งแต่5 ถึง 8
อืม
แต่ถ้าประสบการณ์น้อยคุณก็จะอยู่ประมาณสัก3 ถึง 5ประมาณนี้
อืม
ตัวเลข5หลักไปบวกลบกันเอาเองนะเดี๋ยวบอกตรงๆก็ไม่มันเนอะไม่สนุกเนอะ
อืม
โลนี้ทำอะไร คุณก็คือ เราจะมีฝั่งที่เป็น user หรือ business เราเนาะที่จะเป็นคนคิดว่าฉันจะต้องขาดอะไร
อืม
อันเนี้ยเราจะผลิตเนาะก่อนที่จะเข้าสู่ขั้นตอนการผลิตอะเราจะต้องไปถามความต้องการเขาก่อนว่า คุณอยากจะออกผลิตภัณฑ์หรือสินค้าตัวเนี้ยคุณอยากได้ในรูปแบบไหน BA เนี่ยก็มีหน้าที่ไปพูดคุยไปสอบถามความต้องการของ user หรือ business ว่า คุณจะ ความต้องการอะไรเช่นหมวยยกตัวอย่างในภาพแบบง่ายๆในทั่วไปเช่น ต้องการผลิตน้ำส้มอันนี้หมวยยกง่ายๆนะถ้าเป็นผู้ภาษาไอทีมันจะแบบบางคนที่อยู่ไอทีอาจจะเข้าใจยากสมมติว่าจะผลิตน้ำส้ม ที่มีรส เปรี้ยวอมหวาน อยู่ในแพ็กเกจกล่องในรูปแบบ ห้าเหลี่ยม อันนี้นี่คือแบบนี่คือ requirement สมมติว่าหมวยยกตัวอย่างว่าหมวยเป็น business BA ก็ต้องมาเก็บอ๋อ ลูก user นะจะต้องการผลิตน้ำส้มเนอะที่มีรสเปรี้ยวอมหวาน เราก็ต้องมีกล่องแบบ รูปร่างห้าเหลี่ยม BA อาจจะถามว่ากล่องเนี่ยอยากจะได้โทนสีไหนโทนสีส้มไหม user ก็อาจจะบอกว่าไม่ไม่อยากโทนสีส้มอย่างเดียวอาจจะเป็นส้มเขียวเพราะมันเราต้องการความอะไรหวานอมเปรี้ยวอย่างเงี้ยอันนี้คือยกตัวอย่างนี่คือ role BA ทุกคนน่าจะเข้าใจนะหลังจาก role BA เสร็จปุ๊บ BA ก็เก็บ requirement ทุกอย่างมาเลย พอสู่เสร็จปุ๊บ BA ก็ต้องไปคุยกับ SA SA คือ System Analyst คนนี้จะต้องเอา requirement ที่ได้จาก BA เมื่อกี้นี้นะ มาออกแบบ มาดีไซน์ว่าหน้าตาถ้าพูดถึงเมื่อกี้น้ำส้มก็ต้องมาออกแบบว่าหน้าตา packaging ควรจะวางแบบ สีตรงนี้มุมนี้ออกแบบเพื่อให้ได้ผลิตภัณฑ์ ถ้าในมุมของ IT ขอพูดศัพท์เทคนิคของ IT คือการทำ API spec ที่จะต้องส่งให้เพื่อโปรแกรมเมอร์ไป develop นี่ยังไม่ develop นะ นี่คือขั้นตอนในการเตรียมข้อมูลเพื่อจะส่งมอบให้ developer ไปพัฒนาเพื่อที่จะได้ผลิตภัณฑ์ ตอนนี้เราก็รวบรวม requirement เสร็จ ให้ SA มาออกแบบว่าหน้าตาผลิตภัณฑ์เนี่ย ฉันควรจะต้องมีรูปแบบไหน ถ้าฝั่ง developer ก็ API spec ข้อมูลที่ input เข้ามาและ output ออกไปควรจะเป็นอะไร เพื่อที่จะ return ไปให้ถูกต้องตาม requirement หลังจากนี้เสร็จคุณก็ต้องส่งอันเนี้ยไปให้กับ developer ไปพัฒนา เดี๋ยวหมวยจะมาเล่าพวก developer ให้อีกทีนึงเพราะว่ามันมีหลายแบบมากฝั่ง developer
อืม
พอหลังจาก develop เสร็จปุ๊บเราต้องให้ส่งมอบให้ tester เพื่อทำการ testing ไหนพี่อุ้ยลองเล่าซิ tester ต้องทำหน้าที่อะไรบ้าง
โอ้ง่ายที่สุดเลยก็คือ test
เดี๋ยวหมวยจะได้กิน
<laughs> ก็คือ test ให้ได้ที่หมวยยกตัวอย่างมาเมื่อกี้ก็คือต้อง test ให้ได้ตามสเปค อ่ะเมื่อกี้อยากได้ส้มใช่ไหมเปรี้ยวอมหวานใช่ไหม tester ก็ต้อง test อ่ะว่าเนี่ยรสชาติที่เขาทำออกมาเนี่ยใช้ส้มชนิดนี้ได้เปรี้ยวอมหวานตามที่ ความต้องการของ user หรือเปล่าหรือว่ากล่องเนี่ยมันเป็นห้าเหลี่ยมสีนี้ดีไซน์แบบนี้ตามที่ user ต้องการไหมก็ต้อง test ให้ได้ตามนั้นถ้าไม่ได้ปั๊บ ก็ต้องเปิดเป็น defect ไปให้ตัว developer ทำการแก้ไขอาจจะแบบอ่ะกล่องห้าเหลี่ยมเอ้าทำไมออกมาเป็นหกเหลี่ยมอันเนี้ยก็ต้องบอกนะว่าเฮ้ยไม่ใช่ละมันไม่ตรงความต้องการของที่ user อยากจะได้ละก็ต้องไปแก้มา tester ก็จะทำหน้าที่ test ประมาณนี้เราเสร็จแล้วถ้า test เราไม่มีปัญหาใดๆก็ ค่อยเอาขึ้นสู่ลายผลิต อันเนี้ยก็คือเป็นขบวนการ ทีเนี้ย role SA กับ role BA เนี่ย เงินเดือนก็จะประมาณกันเนาะ ไม่หนีกันมากจากที่หมวยบอกเมื่อกี้นะคะ ส่วน tester อ่ะ
ถูกกว่า
ก็จะถูกกว่าเพราะว่า คือ skill tester ก็คืออาจจะไม่ได้ require ขนาดว่าจะต้องดีไซน์ได้ก็คือสามารถทำ test ได้อะ แต่เอาจริงๆมันก็ เคยเห็น tester ที่เงินเดือนแพงๆก็มีนะแต่ว่าจะต้องเป็นระดับแบบ test lead อะ ที่เขาสามารถออกแบบดีไซน์ test case ได้แบบ ค่อนข้างจะแบบมีประสบการณ์เลยอะ
คืออย่างเงี้ย ถ้า tester ที่มีแบบเงินเดือนสูงเนี่ยสมมติ5
อืม
ถึง 8เนี้ยไม่ถึงหกหลักอะเนาะห้าหลักแต่ว่าอยู่ห้าหลักไป
อืม
พวกเนี้ยต้องทำ automate test ได้ด้วย
ถูกถูก
คือหมายถึงว่า เหมือนคุณเอาสคริปต์มาเขียนอะไม่ได้ใช้แบบ manual ทำอะ
อืม
ถ้าเป็นโรงงานคือคุณอาจจะต้องมีเครื่องผลิตแบบ auto เลยอะ
ถูก
เขาเพื่อให้การผลิตอะได้เร็วขึ้น
ก็คือสามารถเขียนก็สามารถ develop ตัวซอฟต์แวร์ขึ้นมาใช้เพื่อทำ automate ได้
ประมาณนั้น
เพราะมี skill develop ประมาณ ถึงจะเงินเดือนเยอะ
อืม
นั่นแหละ
role BA นิดนึงที่ถ้าใครอยากทำ role เนี้ยนะ
อืม
สิ่งหนึ่งเลยนะที่เป็นจุดที่แบบถ้าคุณอยากจะทำแล้วไปสัมภาษณ์งาน คุณต้องมี skill เรื่องหนึ่งเลยคือ communication คือการสื่อสาร เพราะคุณต้องพูดคุยกับคนเยอะมากกับ user แล้วก็ฝั่ง IT เองด้วยเพื่อที่จะมาพัฒนา ถ้าคุณรับ ข้อมูลสื่อสารจาก Business หรือ User มาผิด การออกแบบหรือขั้นตอนการผลิตรวมไปถึง testing จะผิดทั้งหมดเลย
อือฮึ
เพราะฉะนั้นเรื่องของการสื่อสารสำคัญมาก
สำหรับ role BA ต้อง negotiate ได้
ที่ ถูกอืม ใช่ ประมาณนึง แต่ negotiate จริงๆอะ role เนี้ย จะเหมาะกับคนที่เป็น PM
PM อ่า
ผู้บริหารโครงการมากกว่าอันนั้นต้อง
อ่า
strong ในเรื่องของ
ใช่
negotiate BA อาจจะมีบ้างเช่นแบบ สมมติว่าuser บอกว่า business บอกว่า เอออยากจะขอตรงเนี้ยเป็นมุมแบบสมมติกล่องส้มมันมีใช่ไหมน้ำส้ม ขอให้มันมนๆหน่อย BA อาจจะบอกเออจากมนขอเป็นเหลี่ยมได้ไหมอย่างเงี้ยอาจจะต่อรองนิดๆหน่อยอย่างเงี้ยเขาทำได้
อ่ะมนอ่ะถ้ามนใช้เวลาสัก2 ปี <laughs> เหลี่ยม เหลี่ยมเหลือ3 เดือนอะไรอย่างเงี้ยเออก็ต้อง
เอออย่างเงี้ยเขาจะยอม
negotiate ได้ประมาณหนึ่ง เนาะ
อืม จริงๆเรื่องของไอทีมันมีเยอะมากอย่างตอนนี้นี่หมวยกับพี่อุ้ยก็ทำหน้าที่คล้ายๆ
ใช่
recruiter เลยจะมาบอกว่าในแต่ละ role และแต่ละตำแหน่งอ่ะมันเป็นยังไงบ้าง อย่างที่บอกอะพวกเนี้ยคุณก็ไปหาในเน็ต Google มันรู้ทุกอย่างเลย แต่ว่าการที่เราจะไป
เออ
search หาข้อมูลเสร็จอะคุณต้องเทียบ information หลายๆส่วนหลายๆเว็บ
อืม
คุณก็จะได้ข้อมูลประมาณหนึ่ง แล้วคุณก็ต้องกลับมาดูตัวเราเองนะตัวเราอะว่า skill หรือสิ่งที่เรามีอะความรู้ความสามารถที่เรามีอะมันสามารถ ประยุกต์หรือ apply กับ role ไหนบ้าง ปัจจุบันคุณอาจจะทำตำแหน่ง A อยู่ แต่คุณอยากจะเปลี่ยนไปตำแหน่ง B คุณก็ไปดู เอ๊ะ ถ้าเราทำได้อะมันก็จะช่วยในเรื่องของการ up เงินเดือนเราด้วย อีกอันหนึ่งนะ คนทำงานไอทีนะหมวยบอกเลย
อืม
ถึกและอึดสำคัญมาก
เออเออถูก แต่ว่าตอนเนี้ยถ้าจะเรียนไอทีนะต้องไปต้อง Data Science นะ
ใช่ Data
Data Engineer
Data Analytics
เออเนี่ยต้อง
เป็นที่ต้องการตลาดมาก
แนะนำถ้าเด็กถ้ามีเด็กน้องๆมาดูนะแล้วอยากทำงานสายไอทีนะพี่แนะนำไปเรีย
ไปเลย
น Data Science Data Analytics Data Engineer รุ่ง
ใช่ ตอนนี้ท้องตลาดต้องการมาก แล้วเงินดีมาก เงินแบบดีมากๆถูก
ใช่ สตาร์ทก็เงินดีแล้วอะจบใหม่ก็เงินดีแล้ว
เงินดีมาก เงินดีจริงๆ คือถ้าเราสองคนย้อนเวลาได้
เออ
เราคงไปเรียน แต่ตอนนั้นมันยังไม่มี ยังไม่บูมเรื่องนี้
ตอนนี้ก็ได้นะยังเด็กอยู่
หลอกลวงคนอื่น แบ๊ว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 
เออ
ก็คิดว่า วันนี้ก็เนาะเราก็พามาชมที่ตลาดหัวมุมนะ ตรงเลียบทางด่วนรามอินทราแล้วก็มาเห็นว่ามีก๋วยเตี๋ยวแบบ ไม่เคยกินเหมือนกัน
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวยังไม่จบเดี๋ยวเราเดี๋ยวถ้ามีร้านต่อ
จริงเหรอ
เออเดี๋ยวพาไปดูต่อนั้น
เออ
ตลาดมันใหญ่อยู
พี่อุ้ยเดี๋ยว่นี้ติดใจทุกคนบอกเลย
อะไรอ่ะอะไรอ่ะ
คลิปยาว
อ๋อไม่ได้หรอก
ๆงั้นเดี๋ยวขอไปกินก่อนนะคะ
เตี๋ยวตุ๋นหม้อไฟชาบู
เนื้อ60 บาทหมู50
อืมน่ากิน
เป็นแบบหม้อไฟอย่างเงี้ยเหรอคะ ขอบคุณค่ะ
หอมมากอ่ะ
เออกลิ่นหอมมากก๋วยเตี๋ยวตุ๋นนะคะเมื่อกี้เขาบอกว่าถ้าเป็นหมูชามละ50เนื้อชามละ60ถ้าเป็นหม้อไฟก็150ค่ะ
อันนี้อะไรเนี่ย อ๋อ อืมมีหม้อไฟเป็นแบบนั้น
ขนาดหมวยกินเยอะกินไปหลายอย่างนะทุกคนยัง ของกินสุดๆ เนี่ยช้อปปิ้งไปแล้ว
สบายใจยัง
เสียตังค์ไปเยอะมากอ่ะ เดี๋ยวจะไปเกาะพี่อุ้ยพี่อุ้ยเป็นเศรษฐีนีทุกคน
เออ ถูกหวยสองตัว
พี่อุ้ยเอาไหมนี่ไหมไปกินพรุ่งนี้เปล่าหมูอ่ะ
<laughs> ไม่เอา
ไม่เอาหรอ วันนี้ถามเขาทำไมร้านเปิดน้อยเขาบอกว่าฝนมันจะตกก็เลยแบบร้านน้อย
ร้านก็เขากลัวฝนตกแล้วไม่คุ้มเนาะ
ใช่
แต่เรามาก็ไม่ตกนะเป็นไงล่ะ ไล่ฝนตัวไล่ฝน
เออ จริงเหรอตุ๊กตาไล่ฝนเนาะ
อืม
พี่อุ้ยอยากดูอะไรเป็นพิเศษไหม ตอนนี้หมวยอิ่มอ่ะ
เหมือนจะมีแค่เนี้ยเลยใช่ไหม
เออหมวยอิ่มมากแล้วหมวยก็ตึงหนังท้องตึงแล้วเนี่ย นั่งพักก่อน
สบายใจยัง
คือชอบอย่างหนึ่งคือตรงเนี้ยมีเก้าอี้บรรยากาศดีแล้วก็มีลมไม่ร้อนนะ
บรรยากาศดีเออ อืม
คือปกติหมวยเคยไปเดินตลาดรถไฟอะมันร้อนเนี่ยมันมีเก้าอี้แล้วก็มีลมแบบ เดินสบายๆเย็นๆน่ะ
เอออากาศปลอดโปร่ง
อากาศตก ไม่น่าจะมีอะไรแล้วไหมพี่หมวยจะปิดคลิปแล้วนะพี่โอ้ยโอเคยังโอเคแล้วเดี๋ยวต้องได้รับคำสั่งจากพระนางหน่อยพระนาง
อืม
ก็อย่างที่หมวยบอกเนอะ
ปิด
วันนี้หมวยก็พามาที่ตลาดหัวมุมที่ เลียบทางด่วนรามอินทราแล้วเมื่อกี้เราก็ไปให้เห็นว่าเฮ้ยมันก็มีอาหารแปลกๆก็คือ ก๋วยเตี๋ยว อะไรวะพี่ลืมละ
เตี๋ยวเตี๋ยวตุ๋นหม้อไฟ
ไม่ใช่ที่เรากิน
อะไรอ่ะอ๋อก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยว
เขาเรียกอะไรนะ กินแล้วก็ลืม
ก๋วยเตี๋ยวปากหม้อ
เออก๋วยเตี๋ยวปากหม้อคือวิธีการทำอ่ะมันเหมือนปากหม้อที่เรากินปกติปากหม้อมันจะไส้หวานใช่ป่ะเขาก็เอาหลายๆไส้มีไส้ผักไส้ข้าวโพดไส้กะหล่ำปีเกล็ดหูหนู
อืม
ถั่วงอกเนี้ยมาเป็นไส้แทน แล้วก็กินกับน้ำซุปก็จะมีแบบน้ำใสมีเล้งเราก็เลือกแบบเล้งก็อร่อยดีนะ
ใช่มันเป็นของดีของฉะเชิงเทราไง
เออของดีของฉัน
พวกตลาดร้อยปีอะไรของพวกนั้นเนาะ
ใช่ใช่เขาก็เอามาเปิด แล้วก็หมวยก็เล่าไปถึงว่าเออตำแหน่งงาน เรื่องของมี ASA แล้วก็ Theater ถ้าทุกคนอยากรู้ว่าในแต่ละคลิปของหมวยกับพี่อุ้ยมีอะไร ทุกคนต้องดูจนจบ เรามีทีเด็ดให้ทุกๆคลิป วันนี้ยังไงหมวยกับพี่อุ้ยก็ ฝากช่อง Amazing YingThai ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้เราสองคนด้วย ไปแล้วนะ ตึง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 